มันไม่เกี่ยวกับนานหรือไม่นานครับ มันเป็นอย่างที่มันเป็น นะ ต้องเข้าใจกลางๆไว้ก่อนตัววันตัวสิ่งภายนอกนี้เป็นกลางๆรวมทั้งผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำด้วยก็เป็นกลางๆนะเราต้องเข้าใจ ตัวดีตัวไม่ดีเนี่ยที่ถูกต้องไม่อย่างนั้นเราก็จะ มองไปไม่ถูกที่มัน นะ บางคนอยากอยู่นานก็บอกว่ามันไม่นาน แต่คงไม่มีมั้งคนอยากอยู่นานเนี่ย แต่ก็พูดเอาใจไปงั้นแหละก็เลยพูดว่าไม่นานนะอย่างนี้ทำนองนี้นะ บางคนก็ อยากกลับไวๆมันก็อยู่นาน มันอยู่ที่ มุมมองหรือความยึดถือความอยากนั่นแหละ นะวันนี้มันก็เป็นอย่างวันนี้ของมันแหละ อากาศมันก็เป็นอย่างอากาศของมัน สุขมันก็เป็นสุขของมันทุกข์มันก็เป็นทุกข์ของมัน นะแต่เราก็ไปรักสุขไปเกลียดทุกข์วนเวียนอยู่ ทำนองนี้นะครับ เราจึงมาทำกรรมฐานฝึกปฏิบัติให้มันได้ปัญญา ทีนี้จะมีปัญญาต้องอาศัยฐานของสมาธิต้องอาศัยสมาธิจึงจะมีปัญญา นะปัญญามันมีหลายชั้น นะถ้าเป็นปัญญาจากการฟังอย่างท่านมาฟังผมพูดก็จะได้ความเข้าใจไปบ้างตามสมควรอันนี้ก็เป็นปัญญาระดับหนึ่งก็ดีกว่าไม่ฟัง ก็ดีแล้วก็ฟังบ่อยๆฟังธรรมะอ่านหนังสือธรรมะอ่านพระไตรปิฎกอย่างนี้โอ้ยิ่งดีเลยนะ ทีนี้ เราก็มาฝึกสติฝึกสติเราก็อาศัยสตินั้นทำให้มีปัญญาขึ้นปัญญาจากการมีสติก็ได้มาหลายอย่างด้วยกันรู้จักอันไหนมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์รู้เรื่องความไม่แน่ไม่นอนรู้เรื่องความไม่มีตัวตนก็ได้ความรู้มาหลายอย่าง แต่ก็ยังไม่หมดกิเลส ปัญญาที่จะช่วยให้หมดกิเลสต้องเป็นปัญญาที่มาจากฐานสมาธิ นะเขาจึงให้ฝึกสมาธิเพราะเป็นทางผ่านที่จะทำให้ได้ปัญญา อันนี้ถ้าท่านไหนต้องการที่จะหมดกิเลสอันนี้เป็นเรื่องบังคับว่าจะต้องฝึกให้จิตนั้นเป็นสมาธิ จิตมันเลิกยินดีเลิกยินร้าย ให้ละนิวรณ์ได้จึงจะเอามาพิจารณาแล้วก็เกิดปัญญาละกิเลสได้ ส่วนจากการฟังท่านก็คงฟังแล้วก็คงรู้ว่าต้องปล่อยต้องวางรู้เรื่องความไม่มีตัวตนบ้างเหมือนกันแต่นี่ก็ ใช้ไม่ค่อยได้เพราะมันฟังฟังเอา ปัญญาที่มาจากสติก็จะช่วยให้ เราไม่ทำชั่วไม่ทำทุจริตรู้จักเรื่องความไม่แน่ไม่นอนปล่อยวางได้บ้างบางส่วน แต่ว่ากิเลสไม่หมด นะอย่างนี้ฉะนั้นต้องเข้าใจปัญญามีหลายชั้นด้วยกันนะครับ ปัญญาที่เราต้องการอันนี้กรณีที่ ต้องการหลุดพ้นจากกิเลสต้องเป็นปัญญาที่มาจากสมาธิ อาศัยฐานคือสมาธิเป็นที่ตั้งให้เกิดปัญญาขึ้นปัญญาชนิดนี้จึงจะถอนกิเลสได้กิเลสจะลด นะท่านทั้งหลายก็คงเคยมีปัญญารู้เรื่องนั้นเรื่องนี้มาบ้าง กิเลสลดบ้างไหมครับเนี่ย <laughs> ก็บางคน เท่าเดิมเลยบางคนหนักกว่าเดิมไปอีกนะอันนี้ก็ว่ากันไปก็ตัวใครตัวมันนะแต่บางท่านก็เออเคยมีสมาธิบ้างอะไรบ้างได้พิจารณารูปนามขันธ์ห้าบ้างกิเลสก็อ้าวชักลดลงอย่างนี้ ฉะนั้น ปัญญามันก็มีหลายฐานเหมือนกันมีที่ตั้งของมันนะครับ ทีนี้จะมีสมาธิก็ต้องอาศัยศีล จะมีศีลก็ต้องมีความสำรวมระวังอยู่กับตนเองฝึกตนเองงดเว้นสิ่งที่ควรงดเว้นแล้วก็เจริญสิ่งที่ควรเจริญ ก็คืออาศัยสติ เราจึงมาฝึกขั้นพื้นฐานก่อนก็คือสติให้เข้าใจว่าสตินี้ไม่ใช่ทั้งหมดเป็นแค่พื้นฐานเท่านั้นเป็นขั้นพื้นฐาน ถ้าจะบอกว่าแล้วครบทั้งหมดมันยังไงล่ะ อริยมรรคมีองค์แปดนี่ครบทั้งหมด ศีลก็ยังไม่ทั้งหมด สมาธิก็ยังไม่ทั้งหมดปัญญาก็ยังไม่ทั้งหมด บางคนก็จะเอาแต่ศีลมันก็ไม่ได้ บางคนก็จะเอาแต่สมาธิเอาแต่จิตสงบก็ไม่ได้บางคนก็จะเอาแต่ปัญญาเอาปัญญาอย่างเดียวพิจารณาไตรลักษณ์จนตาเป็นหมีแพนด้าอยู่แล้ว เครียดตลอดพิจารณาโอ้มองแต่ไตรลักษณ์อันนี้มันก็ไม่ได้ นะต้องเอาหมดเอาศีลสมาธิปัญญาอริยมรรคมีองค์แปดนะให้ครบถ้วนนะ นั่นแหละทำอยู่ในนั้นแหละในวงนั้นแหละ เวลาไหนทำอันไหนได้ก็ทำอันนั้นแหละอย่าไปเกี่ยงอย่าไปงอนอย่ามีเงื่อนไขอะไรมากเลย อย่างท่านฟังธรรมนี่เสริมสัมมาทิฏฐิได้ก็ฟังไปเสริมไป รู้จักคิดรู้จักนึกให้มันถูกต้องเห็นว่าความคิดนี้ไม่ดีนะต้องละมันนะก็บอกตัวเองสอนตนเองไปรู้จักมองให้เป็นหน่อย รู้จักว่าเออสิ่งต่างๆเนี่ยจะไปหวังอะไรกับมันนักก็ไม่ได้เตือนตนเองบอกตนเองได้ก็บอกไปเถอะไม่เป็นไรหรอก ทำไป นะทำข้อไหนได้ก็ทำไป นะอยู่ในแปดนี่นะทำไปเถอะนะทำนองนี้นะครับ อันนี้ สติจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการกระทำหรือในข้อปฏิบัติต่างๆ จะทำให้เราไม่หลงลืมให้เราไม่ประมาท ถ้าเราหลงลืมไปมันก็ ไม่ได้ทำสติมันจึงสำคัญมากนะ แต่สตินี่โดยทั่วไปมันก็มีสองลักษณะหลักๆมีสติที่เป็นความระลึกได้นึกได้ในบุญกุศลทั่วไปกับสติที่ระลึกได้นึกได้ในเรื่องกายและจิตกายและใจของตนเอง สติที่เรามาฝึกกันอยู่ตรงนี้อันนี้เรียกว่าสติที่ เป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิเป็นสติที่อยู่ในหมวดสมาธิไม่ใช่สติระดับพื้นฐานแต่เป็นสติที่อยู่ในหมวดสมาธิ หมายความว่า ถ้ามีสติต่อเนื่องโดยธรรมชาติก็จะได้สมาธิอยู่แล้ว แต่ต้องให้มันต่อเนื่องนะให้มันได้สติที่ต่อเนื่องมันจะได้สมาธิเพราะสติตัวนี้มันอยู่ในชุดสมาธิ ถ้าคนไหนเคยเรียนอริยมรรคมีองค์แปดมาท่านก็จะแยก สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอันนี้เป็น ชุด ปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะอันนี้เป็นชุดศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นชุดสมาธิ นะ ชุดศีลเราก็ฝึกไว้สำรวมระวังไว้ ส่วนชุดสมาธิก็คือการมีความเพียรเผากิเลสที่ผมให้ท่านอดทนนี้ ทนได้ก็จะได้สมาธิโดยธรรมชาติอันนี้เป็นชุดสมาธิ นะบางคน สมาธิของเขาต้องนั่งหลังแข็งอย่างเดียว อันนี้มันก็ หาเวลาทำยากถ้าเรามีเวลาทำก็ดีไปแต่ถ้าไม่มีเวลาเราจะไปทำสมาธิที่ไหน ทำที่ทำงานนั่นแหละถูกเจ้านายด่าทนไว้แล้วจะได้สมาธิ เพราะว่าเขาเอาสัมมาวายามะมาเล่นเอามาฝึก เอามาทำให้เป็น ฝนตกทนไว้อย่าไปบ่นมันหมาเห่าทนไว้ทนหมาได้ก็ได้สมาธิแหละ นะแต่ตอนแรกๆต้องค่อยๆหัดค่อยๆฝึกทน นะเพราะว่าชุดสัมมาวายามะเนี่ย มันเป็น ชุดสมาธิโดยธรรมชาติให้ตั้งใจทำหัดทำอันนี้กำลังของจิตมันก็จะเพิ่มขึ้น และให้มีสติอยู่กับตัวเองดูตัวเองดูกายและจิต อันนี้สมาธิมันก็จะเพิ่มขึ้น และอีกชุดหนึ่งก็คือตัวสมาธิเองนั่นแหละ สติที่ต่อเนื่องไปทำสมาธิมันก็แนบแน่น อันนี้คือชุดสมาธินะครับ ถ้าเป็นสติชุดธรรมดาธรรมดาที่เป็นฝ่ายบุญก็เป็นความนึกได้และลึกได้ไม่หลงลืมในบุญกุศลเช่นที่เราทำทำกัน เช่นไม่ลืมที่จะ ไหว้พระสวดมนต์ไม่ลืมที่จะหยอดตู้เวลาไปวัดไม่ลืมที่จะ กราบพระไม่ลืมที่จะไหว้คนโน้นไหว้คนนี้ ไม่ลืมบุญไม่ลืมกุศล เห็นคนอื่นเขาทำความดีก็ไม่ลืมอนุโมทนานึกได้และลึกได้นี่ก็เป็นสติแต่เป็นฝ่ายบุญ นะสติชนิดนั้นทำให้เราได้บุญเยอะแต่ว่าไม่ช่วยให้พ้นทุกข์ จิตก็ยังไม่ตั้งมั่นก็ยังรักยังชังเหมือนเดิม อันนั้นนะมีประโยชน์เหมือนกัน แต่ว่า ไม่พอที่จะทำให้เราเลิกรักเลิกชัง พวกท่านคงทำบุญมาเยอะแล้วใช่ไหม เป็นไงยังรักยังชังไหม ยังอยู่อันนั้นก็คือที่ไปทำบุญทำอะไรได้นั้นก็เพราะมีสตินะถ้าคนไม่มีสติเขาก็ทำไม่ได้นะเราเข้าวัดเนี่ย ไหว้พระ หยอดตู้ อ่าถึงงานกฐินก็ไปทอดกฐินมันระลึกได้นึกได้ ก็เป็นสตินั่นแหละ คนที่ไม่มีสติก็นึกไม่ได้ เห็นพระก็ยังไม่ยอมไหว้เลยบางคนเนี่ย เห็นคนอื่นทำความดีก็ไม่เคยอนุโมทนาอันนั้นเขาขาดสติ พวกเรามีสติก็จะนึกได้และนึกได้ อันนั้นเรียกว่านึกได้และนึกได้ในฝ่ายบุญกุศล ทีนี้เจ้าสติที่มีอาการนึกได้และลึกได้นี้มีอีกชุดหนึ่งที่ เป็นฝ่ายสมาธิ ชุดนี้จะเป็นฝ่ายที่ทำให้จิตมันตั้งมั่นขึ้นมีกำลังจิตเข้มแข็งทำให้เลิกยินดียินร้ายได้ก็คือมานึกได้และลึกได้ ในตัวเอง ในกายและจิต คล้ายๆอันเดิมอันเดิมก็นึกได้และลึกได้แต่เป็นนึกได้ในเรื่องกุศลในเรื่องความดีไม่ลืมที่จะทำความดี ส่วนอีกอันหนึ่งไม่ลืมตัวเอง ไม่ลืมลมหายใจเข้าออกไม่ลืมกายตัวเองที่เดินยืนนั่งนอน ไม่ลืมความรู้สึกสุขทุกข์ที่เกิดขึ้น ไม่ลืมไม่หลงไป ไม่ลืมมันมองดู นี่กายมันเดินอยู่นะ นี่ลมหายใจมันเข้านี่ลมหายใจมันออกนะ นี่ความรู้สึกเป็นทุกข์มันเกิดขึ้นความรู้สึกเป็นสุขมันเกิดขึ้น อันนี้ เป็นสติ ที่อยู่ในชุดสมาธิ ถ้ามีบ่อยๆมีต่อเนื่อง อันนี้แทบไม่ต้องทำสมาธิเลยก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่ทีนี้พวกเราถ้ารอธรรมชาติแบบนั้นบางทีก็คงจะเกิดยากเนาะเพราะว่าวันๆเรานี่มันต่อเนื่องกันบ้างไหม ถ้าหลงต่อเนื่องนะโอเคเลยบางคน แต่ถ้าสติต่อเนื่องชักจะไม่ค่อยมีมันต้องหัดต้องฝึกเอานะครับฉะนั้นบางทีมีโอกาสมีเวลาเราจึงควร ทำให้สมาธิมันเพิ่มพูนขึ้นมาโดยอาศัย กรอบหรือว่าการปล่อยอารมณ์อื่นๆออกไปอย่าไปสนใจมันเช่นงานก็เลิกสนใจมันไปสักวันหนึ่งเราก็มาทำให้มันต่อเนื่องให้มันรู้จักเพราะว่าถ้ารอว่าเอาละทำไปในงานแล้วก็ค่อยๆมีไปบางทีโอ้โหกว่าจะรู้จักสมาธิเนี่ยมันยากมันนาน เราก็เลยต้องมีการวางกรอบเช่นว่า เอาละ ปฏิบัติสามวันเนี่ยเอาให้เต็มที่เลย การงานอะไรต่างๆเอาทิ้งไปก่อน เราก็มาปฏิบัติถ้าคนปฏิบัติเป็นปฏิบัติถูกสามวันบ้างห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างเขาก็ได้สัมผัสสมาธิแล้ว จิตมีความตั้งมั่นไม่มีนิวรณ์แล้วบางคนอาจจะเกิดปัญญาอะไรก็ได้เข้าใจได้ชัดว่าโอ้อยู่ทางโลกนี่ ไปสู้กับคนโน้นคนนี้มันว่างเปล่าจริงๆเลยไปเอาอะไรนักหนา แค่นี้ก็ได้ปัญญาเข้ามานิดหน่อยแล้ว ต่อไปถ้าเขาได้ปัญญามามาใช้ชีวิตในโลกก็จะไม่ลุ่มหลงกับโลกเกินไปแล้ว นี่อย่างนี้เพราะว่าสมาธิมันเป็นฐานของปัญญาถ้าเราจะรอสมาธิจากการที่มีสติต่อเนื่องในชีวิตธรรมดาบางที บางคนรอเป็นชาติยังไม่มาเลย แต่ว่าบางคนทำได้ก็มีนะก็คือเขาก็มีสตินี่แหละ ในชีวิตธรรมดาต่อเนื่อง ทำไป ก็ทำให้ได้สมาธิ ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่ง มีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้สมาธิเพิ่มขึ้นได้โดยอาศัยว่ามีเวลาเราก็ไปทำ ไม่มีเวลาเราก็รักษาสมาธิไว้และมีเวลาก็ทำต่อ แต่มีอีกวิธีหนึ่ง มีวิธีที่หนึ่ง ก็คือทำในชีวิตประจำวันไปเลยให้มีสติต่อเนื่องในทุกอิริยาบถ ทำก็จะได้เหมือนกันถ้าทำได้ก็ได้ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ทำในชีวิตประจำวันมันไม่ค่อยได้ก็มีสติไปเท่าที่พอได้แล้วเราก็หาเวลาไป ทำให้ต่อเนื่องแต่บางคนเคยคงเคยผ่านไปแล้วไปเป็นคอร์สบ้างอะไรบ้างถ้าไปทำถูกก็ได้ผลเหมือนกันนะแต่บางคนไปทำซะขาลากเลย ทำผิดทำถูกมั่วไปเลยอันนี้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ประสบการณ์นะ อันนี้ ก็อีกวิธีหนึ่งคือปล่อยทุกอย่างแล้วก็ไปทำแต่วันนี้จะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่ง มาแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือ เวลามีเวลาเราก็ทำเวลาทำในชีวิตประจำวันเราก็รักษาไว้ให้มันเท่าเดิมไว้อย่าให้มันเสื่อมพอมีเวลาเราก็ไปทำต่อแน่ วิธีนี้ ก็จะเป็นวิธีที่สลับกัน มีรูปแบบบ้างแล้วก็ ในชีวิตประจำวันก็ต้องมีสติตามสมควรนะแม้ไม่ต่อเนื่องมากก็ต้องรักษาสมาธิไว้ให้ได้อย่าให้มันเสื่อม นะครับ ลักษณะนี้ก็คือ เมื่อท่านมีเวลาก็ให้มีสติ แล้วก็เดินจงกรมบ้าง นั่งสมาธิบ้างตามที่มีเวลานั่นแหละก็ทำฝึกไว้ พอฝึกไว้แล้วในชีวิตประจำวันก็อย่าลืมมีสติ สำรวมระวัง อย่าไปทำทุจริต แล้วก็มีสติรู้สึกตัวไว้เสมอ เท่าที่เราทำได้ คือถ้า กิเลสมันไม่มากนักไม่ถึงกับทุจริตไม่ถึงกับอะไรมากเนี่ยนะไม่หลงลืมมากเนี่ย สมาธิที่เคยทำไว้มันก็จะยังอยู่ แต่มันเท่าเดิมมันไม่มากกว่าเดิม เรามีสติรักษาของเก่าไว้สติมันเป็นตัวรักษาจิต นะ มีสติในชีวิตประจำวันไว้ ทีนี้พอมีเวลาก็ไปทำต่อ สิ่งที่เคยมีไว้เท่าเดิมมันก็จะเพิ่มขึ้น พอออกมา หมดเวลาทำเราก็ใช้ชีวิตประจำวันให้มีสติ รู้ตัวแล้วก็สำรวมระวัง ทุจริตอย่าไปทำอย่าไปพูดมากอดทนไว้ ทำไป พอมีเวลาก็กลับไปทำต่อ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะอันนี้นะครับมีใครทำอย่างนี้บ้าง โดยส่วนใหญ่อันนี้เราทำไม่ค่อยได้โดยส่วนใหญ่หลายๆท่านนี่ไปสำนักปฏิบัติเนี่ยนะไปปฏิบัติมาได้ผลดีทีเดียวนะ แต่พอได้ผลดีที่สำนักแล้วพอออกมาข้างนอก ดีอยู่สามวัน นอกนั้นรักษาข้อวัดต่างๆไม่ได้ตื่นสายบ้างขี้เกียจบ้างสันหลังยาวบ้างเพื่อนมาสุมหัวบ้างเสร็จเรียบร้อยห้าวันผ่านไป อีหลอบเดิมแล้วครับท่าน อ่า เสร็จแล้วเขาก็อ้างว่ามันไม่เที่ยงครับอาจารย์อ้าวเสร็จเขา ได้แล้วกิเลสได้ช่องแล้วมันก็ว่าไปนะ คือคำว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงนี่มันเสื่อมลงก็ได้นะ มันเท่าเดิมก็ได้มันดีกว่าเดิมก็ได้หรือมันล่วงภาวะเก่าภาวะเดิมไม่กลับมาอย่างเดิมก็ได้คำว่าไม่เที่ยงเนี่ย นะ คือสติสัมปชัญญะนี้มันไม่เที่ยงก็จริงอยู่แต่เป็นสิ่งที่ควรเจริญ นะมันไม่เที่ยงนั่นแหละแต่เป็นสิ่งที่ควรเจริญ ไม่ใช่ไม่เที่ยงแล้วมันเสื่อม ก็มันไม่เที่ยงนั่นแหละแต่เป็นสิ่งที่ควรเจริญ ท่านจึงมีความเพียรเอาไว้ให้เราทำให้ครบวงจรเป็นความเพียรสี่อย่าง อันที่หนึ่งก็เพียรป้องกันกิเลส บาปอกุศล สองก็เพียรเจริญกุศลอ่าอันที่สองก็เพียรละอกุศลก่อน เพียรป้องกันบาปอกุศลสองเพียรละบาปอกุศล สามก็เพียรเจริญกุศลเพียรฝึกสติสัมปชัญญะฝึกสมาธิฝึกปัญญา ต่อมาอันที่สี่ก็คือต้องเพียรรักษากุศลที่เคยได้แล้วให้มันคงอยู่ถ้าดียิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็ทำให้มันเจริญงอกงามก้าวหน้า วิธีที่ผมแนะนำก็คือใช้ความเพียรข้อที่สี่มาเป็นตัว ทำความเพียรนะก็คือ เราก็ทำของเราไปทำ เสร็จแล้วพอไม่ได้ทำก็ให้มีสติสำรวมระวังไว้ พอมีเวลาก็กลับไปทำต่อ มาใช้ชีวิตก็มีสำรวมระวังไว้ สำรวมระวังมีสติมีปัญญามองดูบอกสอนเตือนตนเองไว้ ฉะนั้นวิธีอย่างนี้ต้องมีข้อวัดให้ตัวเองเยอะๆหน่อยนึงต้องเตือนตนเองต้องเอาจริงเอาจัง แต่เอาจริงเอาจังให้พอดีพอดีอย่าให้มันเลยความจริงไป อย่าให้มันล้าหลังและอย่าให้มันเลยไปเอาพอดีพอดี นะและพอดีพอดีนี้ต้องขยันนะ บางคนพอพอดีพอดีก็ ขยันมากเดี๋ยวจะเลยไปอีกแหละนั่นไปอย่างนั้นไปซะอีกต้องขยันนั่นแหละแต่อย่า ทำตามตัณหามานะทิฏฐิไปอย่าเลยไป นะอันนี้ เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับคือวิธีที่เมื่อมีเวลาเราก็ทำ ทำตามรูปแบบของเราเดินจงกรมนั่งสมาธิทำกรรมฐานไป พอในชีวิตประจำวันก็ให้มีสติ ให้มีความสำรวมระวัง ทุจริตอย่าไปทำให้งดเว้น ระวังไว้ นะมีสติไว้ นะในชีวิตเป็นอย่างนี้ เมื่อมีเวลาก็ทำต่อแบบนี้ของเก่าก็จะไม่เสื่อมพอทำได้เพิ่มก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมากำลังมันก็จะเพิ่มขึ้นสติปัญญาก็จะมากขึ้นมากขึ้นไป แบบนี้ก็จะเจริญงอกงามไปได้เหมือนกันอย่างนี้นะ นี่การปฏิบัติก็มีหลายๆรูปแบบหลายๆวิธีการ แต่หลักก็อย่างที่ผมว่าก็มีอย่างเดียวเท่านั้นแหละคือปฏิบัติให้อยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด ในเรื่องศีลสมาธิปัญญา ส่วนอันอื่นๆก็เป็นเทคนิควิธีการต่างๆนะครับ ต่อไปเมื่อกี้ผมได้พูดถึง อานาปานสติสิบหกขั้นซึ่งเป็นเทคนิควิธีการอันหนึ่งในการทำกรรมฐานก็จะได้พูดให้ฟังบ้างแบบย่อๆในหนังสือสวดมนต์ทั่วไปก็มีอยู่แล้วท่านก็จะได้ไปอ่าน ถ้าเกิดท่านชอบกรรมฐานชนิดนี้ก็จะได้ทำตามไปเลยหรือท่าน อาจจะทำกรรมฐานนี้ไม่ได้ท่านทำกรรมฐานอยู่อื่นอยู่ก็ให้ใช้เทคนิคแบบเดียวกันเนี้ย ในการทำกรรมฐาน เทคนิคแบบเดียวกัน การทำกรรมฐานก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ อานาปานสติสิบหกขั้นมีอะไรบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่ท่าพื้นฐาน ท่าพื้นฐาน ก็ ให้หาสถานที่ นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเอาไว้เฉพาะหน้า แบบที่ผมได้แนะนำพวกท่านนะจนบางคน หลับไปแล้วนะ ขนาดแค่สิบนาทียังหลับเลย ได้ตั้งหนึ่งหลับเนี่ยอาจารย์เขาบอก <laughs> โอ้นี่แค่สิบนาทีนะถ้านานกว่านี้สงสัยได้สองสามหลับแล้วมั้งท่า นะฉะนั้นก่อนจะหลับนี่อย่าปล่อยให้มันหลับสิก่อนมันเบลอๆขึ้นมาต้องตั้งสติขึ้นมาใหม่ สำรวจท่าตัวเองหน่อย นะตั้งสติฉะนั้นที่เราต้องการนี้ไม่ใช่หลับไม่ใช่ไม่หลับนะไม่ใช่ดีไม่ดีแล้วเราต้องการให้มันได้สติตั้งสติขึ้นมา มันง่วงไปให้ตั้งขึ้นมาให้ได้ มันเบลอไปให้ตั้งขึ้นมาใหม่มันขี้เกียจให้ตั้งขึ้นมาใหม่ ทำขึ้นมาฝึกฝึกฝึกขึ้นมาหัดนะ ทีนี้จะบอกเทคนิควิธีการทำกรรมฐานแบบอานาปานสติสิบหกขั้นที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ เมื่อมีสติแล้วก็ ตั้งสติขึ้นมา มีสติรู้ลมหายใจเข้ามีสติรู้ลมหายใจออก อันนี้เป็นลักษณะของกรรมฐานอานาปานะ ถ้าท่านชอบทำกรรมฐานนี้ก็ทำแบบนี้แหละก็คือไปฝึกให้มีสติ แล้วก็คอยสังเกตลมหายใจไว้เสมอ ทำไว้พอมีเวลาก็มานั่งแล้วก็เริ่มทำไป ขั้นที่หนึ่งก็ลมหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว ลมหายใจเข้าสั้น อ่าลมหายใจออกก่อนลมหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าลมหายใจเข้ายาว ลมหายใจออกยาวก็รู้ว่าลมหายใจออกยาว อันนี้ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองก็ ลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าลมหายใจเข้าสั้น ลมหายใจออกสั้นก็รู้ว่าลมหายใจออกสั้น อันนี้ก็ธรรมดาให้มีสติ แล้วก็นั่ง คูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเอาไว้เฉพาะหน้าแล้วก็ดูลมหายใจ ทีนี้พอมีสติเพิ่มขึ้นมากขึ้นหลังจากที่ได้ฝึกมาพอสมควรแล้ว ก็ให้ตามลมหายใจให้ลึกซึ้งขึ้น ให้ กำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้ากำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจออก ที่ผมได้พูดถึงกองลมทั้งปวงที่เข้ามา ขาเข้าก็มีตั้งแต่โพรงจมูก หน้าอกแล้วก็สะดือขาออกตั้งแต่สะดือหน้าอกและโพรงจมูก ไล่ขึ้นไล่ลงอยู่นี่ทำความรู้สึกตามมันไป อันนี้ก็จะทำให้จิตแนบแน่นเพิ่มขึ้น เมื่อจิตแนบแน่นเพิ่มขึ้น จิตก็จะละเอียดขึ้นโดยธรรมชาติเพราะว่ามันไม่คิดมาก กิเลสมันลดลง จิตมันสะอาดขึ้น มันถูกชำระ ด้วยการตามดูลมหายใจเข้าออก นะเพราะว่ากรรมฐานเหล่านี้ที่เราทำนี้ มันเป็นชุดสมาธิ ถึงแม้มีสตินำหน้าก็จริงอยู่แต่สติต่อเนื่องมันจะทำให้เกิดสมาธิ จะชำระกิเลสออกไป นะพอจิตมันละเอียดลมหายใจก็จะละเอียดไปด้วย อันนั้นก็ให้ลมหายใจมันค่อยๆละเอียดขึ้นเขาเรียกว่าระงับกายสังขาร หายใจเข้าระงับกายสังขารหายใจออก นี่ ฉะนั้นทำกรรมฐานอานาปานะต้องฝึกไปบ่อยๆฝึกแล้วอย่าไปทำแบบเครียดอย่าไปทำแบบ เพ่งจ้องอะไรมากนักเอาพอดีพอดีสบายๆและทำให้จิตมันสะอาด พอมันสะอาดตัววัดก็คือลมหายใจมันจะเบาลง และมันจะละเอียดขึ้นจะระงับลมหยาบๆออกไป ลมมันก็จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น จนกระทั่งบางคนละเอียดมากขึ้นจนลมหายใจหายไปก็มี นะถ้าลมหายใจหาย เราก็ให้มีสติตั้งขึ้นมาก่อนแล้วคอยสังเกตดู ให้สติมากๆมันก็จะตามทันเห็น คือพอเวลาอารมณ์ละเอียดนี้สติน้อยมันก็จะไม่เห็น ไม่ใช่ลมหายใจหายหรอก สติมันหาย <laughs> นะแรกๆจะเป็นสติหายซะมากกว่า แต่ไม่เป็นไรคอยสังเกตไว้นะ อันนี้ก็คือช่วงตามรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เป็นสี่ขั้นแล้วแป๊บเดียวเอง นะ ต่อไป